เฮ้อ อะไรเนี่ย Ravenfield ภาคลุยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ตอนที่สิบห้า เรากำลังลุยในสงครามสนามเพลาะอันโหดร้าย เราไปฐานสนามเพลาะ แห่งหนึ่งที่มีแต่ศัตรูนะครับ เรากำลังเตรียมบุกแล้วครับ เตรียมพร้อมได้เลย โห อะไรเนี่ย Trench Warfare ทหารหัวแหลม อะไรเนี่ย หัวไม่แหลมนี่ครับเดี๋ยวดูก่อน ไหนขอดูหน่อยดิทหารหัวแหลม เจ้า เจ้า มันเจเกอร์ ทหารหัวแหลมหัวแหลมละ โอเคอาวุธเป็น ของเราเป็น อาวุธโลกอนาคต นิดหน่อยนะครับ อืม minigun นี่มีกระสุน เออ อาจมีอันนี้นิดหน่อย ทหารมีกี่คนเนี่ย หกร้อยคน เราเล่นเป็นฝั่งอีเกิลฝั่งน้ำเงินนะครับส่วนฝั่งศัตรูมีอะไรเยอะแยะเลย ลุยกันเลย นี่เลย ฮะ Trench นี่มันอะไรเนี่ย เรือเหาะเหรอ เรามีปืนโอเว่น machine gun ปืนรูปทรงประหลาดจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็ปืนพกแบบ บอชา ซีเก้าสิบสามแค่ขมือมอเซอร์ระเบิดสากแล้วก็ระเบิดแล้วก็ ammo bag กระสุนนะครับ ลุยเลยพวกเราไปกันแล้ว ยิงกันแล้ว ป่าจริง พวกนายยิงกันแล้ว ระวังระเบิด ยิงเห็นไกลจัง เฮ้ยฐานศัตรูอยู่ด้านหน้า ไปด้านหน้าเถอะใจแนวหน้า ไม่เห็นก็ยิงมั่วไปก่อนแล้ว อ่ะศัตรูไรเฟิลเฮ้ยเรามี air strike โอเค ไปอยู่ เออเกือบตาย เห็นศัตรูไหม เอ้ยระเบิดเอ้ยโดนอยู่ได้ไงวะ กราดมั่ว โอ้โห มีก็มีระเบิดเหมือนกัน เลือดเหลือสามชิปเป้งละ ไปแล้ว มอบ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 ยึดฐานยึดธง โผล่มาใครโผล่มาจัดการยิงแม่ง โอ้ฝั่งศัตรูก็มา มีพวกคุ้มกันอยู่ ไม่เป็นไม่ต้องห่วง เอ ซี ร้อยสามสิบมาไงวะเนี่ย โอ้เอาโหระเบิด ตายแน่ฉัน ทหารเยอรมัน โอ้โหโอ้โหไม่มีพยาบาลให้ฉันไหม โอ้พยาบาล โอ้ขอบใจเพื่อน โอ้ยพยาบาลแป๊บ เราไปฝั่ง ขวาละ ผ่านทะลุมันหมอกไป แนวหน้าแนวหน้า เอ้ยระเบิดซาก เอ้ยไม่ใช่ระเบิดซาก โอ้ยอะไรเนี่ย ฮะมันก็ระเบิดฟางใส่เราเหมือนกัน เออ ปืนโบราณปืนอนาคต เฮ้ย ปืน อะไรเมาเซอร์ เมาเซอร์แบบปืนกล ปืนพกเมาเซอร์แบบปืนกล ระวังโอ้ยืนล่อกระสุนทำไมเนี่ยโอ้ล่อกระสุน ไปทางซ้ายบ้าง เห็นแล้ว ย้ายมันบุกเข้ามาได้ โอ้เพื่อนใช้ระเบิด reloading เสากำบังได้ไหม ฮะ พิซซ่าเฮ้ยเก็บคิวได้อยู่ ต้นไม้กำบังกระจึงเดียว เร็วเร็วเร็วธงกำลังโดนเยอะ อย่าโผล่ไป แล้วเนี่ยศัตรูอยู่ทางไหน กำบัง เฮ้ยอย่าเฮ้ย กายา ศัตรู reloading โอ้โหหลบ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 ศัตรูอยู่ทางซ้ายขวา อย่าปืนกลนี้แจ๋วจริงๆ โอ้ยแย่แล้ว ปืนพก ปืนมอเซอร์ เฮ้ย โอ้โห เรามี air strike เหมือนกันเนี่ย ศัตรูอยู่ทางนู้น อ่าไรเฟิลอ่า Roger that ยิงมันเลย ปืน scope ฟังโอ้โอ้ reloading ยิงปืนลั่น sniper อย่าอยู่แนวหน้า เห็นแล้ว body shot ศัตรูกำลังยิง เฮ้ยบ้าจริงเฉียวหัวเพื่อน อย่าบังกล้อง reloading กระสุนห้านัด หลบหลังบังเกอร์นี่แล้ววะ ฝั่งศัตรูก็ลดหวบหวบเพราะเรามี air strike จากโลกอนาคต อย่าบังกล้องเพื่อน คนกำลังยิง นี่สินะ sniper แนวหลัง เห็นศัตรูไหม คือ กระสุนมาไงวะ sniper ตาถั่วเห็นแล้วเห็นดิ้นดิ้น บ้าจริง แย่แล้วอะไร ปืนกลมหากาฬของมัน sniper เข้าใกล้อีกนิด เรากำลังย้ำมันเลยโอ้ ยิงซูมไป ระเบิดสากเราเพื่อนระวังระเบิด ระเบิดเพียบเลยแจก โปรโมชั่นเพียบโอ้ยกระสุน เฮ้ยระเบิด แจ๋ว sniper ไปทางไหนดี sniper ต้องขึ้นเขาสิวะ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยอะไรวะ แย่แล้ว body shot ไม่ตายฮะ โต ล้ำหน้าเหรอยิงเข่าโอ้ ยิงหัว อย่าเพิ่งไป อย่าดูฉัน sniper แนวหลัง โอ้เขียวแล้วยืนเด่นเป็นสง่าอย่างเงี้ย headshot สิครับ อ่ะฮะโอ้โห มั่วกันใหญ่โอ้โหกระเด็น ศัตรูสงครามโลก สงครามมันโหดร้าย Reloading โหลดทำไมมีนัดใส่แค่นัดเดียว เห็นตัวไหนยืนเด่นเป็นสง่าก็ ส่องเลย โอ้ไม่โดนฮะ body shot เห็นแล้วโป้งไม่ทะลุอีกตัว เป็น sniper แนว อี เฮ้ยเห็นอยู่นะเว้ย reloading หมอบกัน เฮ้ย reload โอ้ ระวังมันเห็นเรา เฮ้ยวิ่งอย่าวิ่งเร็วสิวะ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วยิงหัว body shot เฮ้ยอะไรวะ sniper ระวัง sniper ศัตรู โอ้ โอ้ reloading หลบก่อน ระวังยืนเด่นเป็นสง่าเลยนะเฮ้ย โอ้ยเจ็บ เจ็บไหมน่ะ อย่าดิ้นดิวะ เออเก็บคิวได้เยอะจริง ศัตรูโดนย้ำเละเลย เจอส Sniper เก็บ kill สบายๆ ไม่มีใครสบายหรอก Headshot ศัตรู เป็นสามเพราะ เฮ้ยแย่แล้ว วาง sniper ศัตรู เอ้ยย่าโดนได้อยู่ Reloading ศัตรูจะเงียบไปแล้ว ระวังแนวหลัง ศัตรูมันไม่มีแนวหลังเงียบเออเห็นหัวใครโป้งพอ ใครชื่อพอขอโทษด้วย โป้ง เออ เฮ้ยอยู่บนบนทำไมโอ้ยแย่แล้ว ไม่มีใครสนใจข้าเลย อันนี้เมื่อ sniper อยากเปรี้ยวติ่ง โอ้ sniper อยากเกิดใหม่ เฮ้ยระวังเพื่อน ยึดธงยึดธง มีปืนพกก็ได้วะ หมอบก่อน โอเคศัตรูเหลือน้อยแล้ว ระวังอย่าเพิ่งตายโง่นะเพื่อน ไปยึดธงด้านหลัง สนามเพลาะมืดทึบ จังเลย ระวังนะเพื่อนมันโผล่มา ยิงปืนพก เราชนะครับแต่อย่าเพิ่งประมาท เงียบแล้ว เสียงอะไรวะเนี่ย เห็นเงียบไปแล้ว เรากำลังยึดธงโอ้อะไรเนี่ยเพื่อนกำลังมาเร็ว เพื่อนมาเร็วข้าจะปกป้องดินแดนนี้ ตรงนู้นกำลังนัวกันอยู่เลย เงียบไปแล้ว อย่าแล้วยังมีอยู่ อยู่ไหน ยึดธงยึดธง ไปยึดธงนี้บ้าง โอ้อะไรเนี่ย Raven Trench ฮะนี่เป็นบรรพบุรุษของพวก Raven แล้วเนี่ย เรามี air strike จากอนาคตเฉยๆนะเฟ้ยไม่งั้น เราเสร็จมากล้องด้องไปแล้ว ธงชาติ อีเกิลเฮ้ยไม่มีใครมาช่วยฉันนั่งเลย มาทางนี้ ยึดธงอยู่เนี่ยโอ้ขอบใจมาก ช่วยกันยึดธงหน่อย เออ เออ ในที่สุดเราก็ชนะสงคราม ที่ Raven Trench ได้นะครับ สงครามสนามเพลาะ Trench Warfare เป็นสงครามที่สั้นๆมากแต่นองเลือด ชิบเป่งเลยเป็นการสงครามดาหน้าสู้ เรามีอาวุธศัตรูให้ยึดอีก โอ้อะไรเนี่ย โอ้ยใครให้สั่งสอนให้ยิงปืนเนี่ยโทษครับ นี่เรือเหาะเซปเปลีนเหรอไม่ใช่เรือเหาะเอาไว้ สังเกตการของศัตรูมากกว่า เป็นไงบ้างครับกับการเล่น สงครามสนามเพลาะของ เฮ่อทีวี Sleepy Gamer คนง่วงเล่นเกมโอ้ Ravenfield เป็นในบท sniper กับอะไรก็ไม่รู้นะครับ sniper เปรี้ยวตีน เออ ขอเชิญพบกับ สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ตอนต่อไป ตอนที่ สิบห้าเฮ้ยไม่ใช่สิบห้า สิบหกแล้วนะครับ ตอนหน้าตอนที่สิบหก เชิญติดตามได้ โปรดติดตาม Ravenfield เฮ่อทีวีนะจ๊ะ